สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ บาสกับช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ XL Plus ตัว Open Cab นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และคันนี้จะมีเอกลักษณ์พิเศษอะไรของเขา และตัวรถประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนชมแบบนี้ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะไปชมกันเลย คันนี้นะครับจะเป็น XL Plus ตัว Open Cab นะครับ ราคาอย่างที่ผมบอกไปเลย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า นี่ตอนอันดับอันดับแรกเลยนะครับ เราจะมาดูไฟหน้าเขาก่อน นี่ไฟหน้าเป็นไฟโคมนะครับ แบบปกติไม่มีไฟตัว C Daytime Running Light ถามว่าความจำเป็นที่ต้องมีอ่ะจะเป็นไหม ถ้าถามเรื่องความจำเป็นอ่ะใช้งานได้ปกติครับ อ่า ถ้าเราเอารถไปใช้งานนะ แต่เราสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบใจในไฟเดิมของเขานะครับ และอีกอย่างเลย ไฟตัวนี้คือเราใช้งานได้ปกติ และส่องสว่างอ่ะส่องสว่างมาก เพราะเป็นไฟสีส้มนะส่องสว่างไปด้านหน้าคือดีมากนะครับ แล้วเรามาดูไฟเลี้ยวเขาครับ อยู่นี้เห็นไหมอยู่ในโคมไฟหน้าเลยอ่าจัดสัดส่วนได้ดีนะครับอืมแต่ถ้าถามเรื่องความสวยเราก็ถ้าอยากได้สวยก็ไปแต่งเหมือนผมบอกแหละนะอ่ะมาดูกระจังหน้ากัน กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Ford เดิมๆของตัว XL Plus นะครับเขาจะไม่ลึกลงไปถึงตรงนี้นะ จะเป็นในกรอบของเขานะครับ ตัว XL Plus Open Cab ตัวนี้นะฮะโลโก้ Ford มีหลายสี สีชา สีโครเมียม โครเมียมก็อยู่ในไทเทเนียม อยู่ใน Wildtrak นะครับ อยู่ใน XL Plus อ่า Sport Ranger Sport อย่างนี้นะครับ แต่ Everest Sport จะเป็นสีชานะ อ่ะโอเค เราก็มาดูกันชนหน้าเขาครับ อ่า ดูดีๆนะ จะเป็นรูปตัว H แบบนี้เลย คล้ายๆตัว H อยู่ด้านหน้าของเขาแบบนี้นะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติบึกบึนและสวยขึ้นมาก คือมิติรถเขาอะเนี่ยผมให้ดูข้างๆสวยนะ มิติรถคือคันใหญ่มาก น่าใช้งานมากนะครับ อ่ะ มาดูอย่างเลยตรงนี้นะครับ อ่า คิ้วล้อสามนิ้ว เห็นไหม เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบโค้งรับ อันนี้เดิมมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ เราก็มาดูเนี่ย เผื่อทุกคนอยากดูเนี่ย ผมให้ดูตัวโช้คกับตัวปีกนกเดิมๆเขานะ จะมาแบบนี้เลยจากโรงงานนะครับ อ่า ยาง Bridgestone นะ นี่ลายล้อเขาจะเป็นแบบสีแบบเงินเงินออก glitter นิดนึงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Ford ที่เป็นสีน้ำเงิน เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะฮะ บอกเลยว่าสวยแจ่มมากนะครับ สวยแจ่มมาก และสเปคยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ เห็นไหมสองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก คือสเปคยางแต่ละรุ่นน่ะมันไม่เหมือนกันอยู่ละ เพราะว่าสเปคยางเนี้ยมันผลิตมาเพื่อ เอ็กซ์ แอล Plus โดยเฉพาะนะครับ อ่า มันก็เลยเขาเรียกว่าอะไร รับกับสมรรถนะรถ เวลาเราขับขี่นุ่มนวลแน่นอนนะครับ อ่า หรือว่าอยากเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าขับใช้งานนะผมไม่แนะนำนะครับ ให้ใส่ล้อเดิมๆดีกว่า warranty ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ขาดด้วยนะครับ ต่อมานี่สัญลักษณ์โลโก้ เพราะคันนี้เป็นเอ่อเป็นเทอร์โบ เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเดี่ยว ซิงเกิลเทอร์โบหกเกียร์ ตรงนี้ก็เลยเขียนคำว่าเทอร์โบ ถ้า bi ก็จะติดตรงนี้คำว่า bi-turbo นะครับ หูกระจกก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ อันนี้ฝุ่นนิดนึง <laughs> เช็ดเลย เช็ดเลยดีกว่านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ กระจกเป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวมือเปิดตรงนี้ก็ยังเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นแบบกุญแจไขนะครับคันนี้ อ่า แล้วเป็นเกียร์ manual ด้วย นี่ที่ผมบอกเลย คือสวยอะ่ะ คือเป็นรถ cab ที่โอเค แล้วเวลาเราเปิดด้านหลังตอน cab ก็กดตรงนี้นะ เห็นไหม เขาจะมีง้างคันโยกอยู่ตรงนี้ กดเปิดปึ๊บเรียบร้อย กว้างมาก อะไรผมขออนุญาตกดเลนส์วายให้ดู เห็นไหม คือกว้างขวางเวลาจะเอาของอะไรยัดเข้าไปเนี่ย เปิดออกมาปึ๊ก เรายัดของเข้าไปด้านในเนี่ย คือดีเลยนะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับ อ่า เรามาดูที่เปิดประตูแบบใหม่ ก็จะเป็นแบบที่บีบแบบนี้นะครับ อ่า แต่ต่อมาเรามาดูเบาะดูภายในกันดีกว่า เบาะเขาจะเป็นผ้าแบบพรีเมียมเลยนะครับ ขึ้นรถตึ๊บขึ้นง่าย เพราะเขามีที่จับแบบนี้ ขึ้นมาเลย ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟ เพราะผมจะใช้เลนส์ ศูนย์จุดห้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass ของ Ford ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ความเร็วสูงหนักให้ ความเร็วต่ำเบาให้ แต่ไม่ได้ถึงขนาดเบาแบบไม่มีน้ำหนัก เบาก็คือเบาแบบมีน้ำหนักนะ ดีใช้งานได้ดีนะครับ ระบบ e-Pass ก็ช่วยประคองพวงมาลัย เวลาเราเลี้ยว หรือวงเลี้ยวอะไรพวกนี้มันก็จะแคบลงนะครับทำให้เราเลี้ยวได้ง่ายขึ้น คือขับดีอ่ะ ผมบอกเลย เดี๋ยวพาเปิดดูหน้าจอนะ อ่า เดี๋ยวดูหน้าจอกัน ติดยัง นี่เลย หน้าจอเป็นไง รถแคปหน้าจอเป็นดิจิตอลเลยเห็นไหมครับ อ่า หน้าจอกลางด้วยนะ เป็น เดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ เพราะพี่รีวิวอยู่เหมือนกันข้างหน้า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็มี ยู เอส บี Type C Type A มาให้ พร้อมกับเกียร์หก สปีดแบบนี้ เกียร์ถอยหลังก็ดึงขึ้นก่อนนะ เกียร์ถอยหลังดึงขึ้นอย่างนี้ แต่ต้องอย่าลืมเหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์ยกขึ้น ดันซ้ายสุด แล้วก็ดันไปข้างบนนะครับ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณนี้เห็นปะนี่คือเกียร์ R นะครับ แต่อย่าใส่คาไว้นะ อันตรายนะครับ อ่า แล้วก็มาดูนี่ครับ ชุดควบคุมชุดแอร์นะครับ นี้ความความแรงแอร์ อันนี้เร่งน้ำยาแอร์ลดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าพูดภาษาง่าย อันนี้ เอ ซี คือเปิดความเย็น ถ้าเราปิดเนี่ย มันก็จะไม่เย็นนะครับ อ่า มันคือการปิดเปิดน้ำยาแอร์นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นไล่ความร้อนออกจากตัวรถก็คือ Max เอ ซี นะครับ ใช้งานได้ดีเลย บอกเลยว่าเวลาร้อนๆนะกดปุ๊บ ไล่ลมออกหมดเลยนะครับ คือดีมาก คอนโซลก็จะเป็นเทาแลมโบแบบนี้ เห็นไหมฮะ เทาแลมโบนะเนี่ย เทาแลมโบ อ่าเนี่ยฝั่งนี้ชัดดี เห็นไหม อ่า แล้วก็ยังมีไฟหน้าเปิดออโต้เวลาแสงไม่พอนะครับ เป็นรูปตัว A เห็นไหม คือดีมาก แล้วก็มีให้ลดเพิ่มแสงหน้าจอคนขับก็มีมาให้อีก เออ อันนี้ เอ็กซ์ แอล Plus เอาสิ มีใครสู้ไหม อ่า นะครับ คันนี้ก็ยังมีการติดตั้งเพิ่มเติมก็คือกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะฮะ อ่า โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่า มีใครอยากดูตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเพิ่มเติมให้ อ่า ขออนุญาตปรับเลน ปิดประตูต้องปิด <coughs> เป็นมีเสียงมีน้ำหนักนะครับของ Ford กระบะ Ford ก็กว้างมากนะครับ กว้างมากๆ ใส่ของได้เยอะนะครับ ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซน ไม่ต้องห่วงเลย อันนี้จะเป็นช่วงล่างของด้านหลัง โช้คก่อนที่จะเป็นแหนบ เห็นไหม ทำให้รถกว้างขึ้น ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ไฟท้ายของเขานะครับ เป็นไฟโคมแบบดีไซน์ใหม่ของ Ford เลยนะฮะ สวยงามมากนะครับ รับกับตัวรถเวลาตกแต่งแบบนี้คือผมชวนให้ผมนึกถึงแบบกลิ่นไอของ Ford แบบเก่าๆนะครับ แต่ในโฉมใหม่นั่นเอง เออ <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายของ Outlander จี ที นะครับ เห็นปะสวยมาก เพราะว่า เอ็กซ์ แอล Plus เดิมๆแล้วเขาไม่มีกันชนท้ายมาให้ อันนี้คือให้ลูกค้าไปเลย พร้อมกับติดตั้งกล้องหลังด้วยนะครับ อันนี้เห็นไหม ติดตั้งกล้องหลังมาให้ด้วย มีตัวอักษรคำว่า Ranger แบบนี้ตัวใหญ่เลย แล้วก็โลโก้ Ford ที่อยู่ด้านท้ายนี่เป็นสีโครเมียมนะครับ สวยมากนะฮะ โอเค ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ Bas Fam Car นะครับ อย่าลืมนะ กดสั่นกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ ถ้าชอบรถ Ford ทุกรุ่น อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบไหน โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างซ้ายนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ อย่าโทรผิดนะครับ ยังไงก็โทรกันมาเยอะๆนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้ โปรโมชั่นดีๆ มีให้เพียบครับ ที่ Ford พระประแดงครับ